สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
ศิลปกรค่ะ การขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไมซ์นะคะเรียนเชิญค่ะท่านวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีได้กล่าวถึงที่มาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานรวมไปถึง
นะคะในงานมหกรรม ถนนอาหารอุดรเลิศรสซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ด้วยอาหารที่เป็นระดับจาก local สู่ local แล้วก็ของรัฐวิสาหกิจชุมชนทุกอย่างชั้นหนึ่งทั้งชั้นฝั่งซ้ายมือนะคะที่จะจัดงานกิจกรรมเหมือนที่ท่านประธานแล้วก็ท่านผศ.พิมพ์ศรีได้พูดถึงนะคะแล้วก็มีการสาธิตผลิตภัณฑ์บ้านเราแล้วก็ศิลปินที่มีชื่อเสียงเช่นวัยของท่านหัวหน้าสวนว่าจาก local สู่ local เราจะให้กับ
ไปบูลลี่เขาเปล่า
ป่าแม่ชมแล้วก็มีโซนอาหารทั้งโซนอาหารหวานคาวเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะและไม่มีเลือกชม เป็นที่ ของหน้าตลาดหนองบัวนะคะก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์ให้เห็นชมที่มาร่วมปีนี้เป็นปีที่2นะคะ เรานำของดีของดีของเด่นบ้านเรากรรมนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งชูโรงที่จะให้อุดรบ้านเราเพื่อเป็นตอบโจทย์หนึ่งที่จะให้ชาว
ศิลปินที่มาร่วมงานและแต่กิจกรรมการแข่งขันของเด็กที่พัฒนา เพจของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีก็จะมีข่าวสารให้ทุกท่านได้ติดตามด้วย
บอกว่าต้องไปนอนโรงพยาบาลวันละเป็นพัน เป็นพัน เข้าโรงพยาบาลเด็กนักเรียนประมาณ200กว่าคนที่เข้าโรงพยาบาลเนาะ เนื่องจากติด
นะครับไม่ว่าจะตั้งแต่เรื่อง from farm to table ก็คือตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปสองตำรับอาหารนั้นๆว่าจะทำอะไรกันบ้างนะครับ
เป็นร้านที่มีชื่อเสียงอยู่ในจังหวัดมากๆนะครับ ซึ่งเราก็มีโอกาสได้นำร้าน อีกประมาณปีกว่าๆแต่ผมมองว่ามันไกลมากนะครับ
ความพร้อมศักยภาพค่ะจริงๆแล้ว ทางอุดรเนี่ยหนึ่งเลยสิ่งที่มีศักยภาพ ค่ะอันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งแล้วส่วนที่สองนะคะเป็นส่วน
นะครับหรือผู้ประกอบการที่มาลงทุนกับเราเองนะครับก็ต้องได้ผลประกอบการที่ดีกลับไป มีผลมากเลยก็อยากจะแชร์ให้ฟังว่าของเซ็นทรัลอุดรเมื่อสักสอง
งานดีๆนะครับเราต้องช่วยเหลือแล้วก็ ตรงนะ มีหลายท่านเสนอว่า อาหารบางอย่างเนี่ยตอนชิมเนี่ยโอ้โห แทบจะละลายในปาก แต่พอซื้อกลับบ้านไปสองกล่องกินไม่ได้เลยผู้ประกอบการก็นั่งฟังอยู่ด้วยผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ต้องมีคุณภาพ ยิ่งใน นะครับเพราะทำโครงการก็จำบ่อย เพราะฉะนั้น เทศกาลครับไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ในงานแต่ในงานมาอุดหนุนก่อน และท่าน เรามีความพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านในเรื่องอาหาร
ค่ะนับ1 2 3
พอมันเป็นงานในลักษณะแบบนี้